สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ แอฟทักษอรกลับจากทำงานแล้วเจอกระทงสุดน่ารัก ข้อความสุดพิเศษ ดูแล้วรู้เลย ไอเดียเก๋ๆจากใคร ความรักกำลังหวานละมุนเลยทีเดียวสำหรับคู่รักต่างวัยป้ายแดงของวงการบันเทิง ระหว่างนางเอกสาวแอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆ และชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน จะเห็นว่ามีภาพคู่ออกมาให้เห็นกันบ่อยขึ้น จนกลายเป็นภาพยิ้มๆ ชินตาไปแล้ว และเมื่อค่ำวานนี้ 27 พฤศจิกายน เป็นวันลอยกระทง แต่ในช่วงเวลาที่หลายคนมีความสุขกับการลอยกระทง แอฟทักษอรติดงานถ่ายรายการทำให้กลับบ้านช้ากว่าปกติ แต่เมื่อเจ้าตัวกลับถึงบ้านถึงกับยิ้มแก้มปริหัวใจพองฟูเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นกระทงที่ถูกตกแต่งอยู่บนถ้วย และด้านในมีการ์ดที่เขียนไว้อย่างน่ารัก จากน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รัก แต่ในกระดาษข้อความสุดท้ายที่เขียนว่า I love you ก็ไม่รู้ว่าเป็นของน้องปีใหม่หรือของนนกุลกันแน่ ซึ่งแอฟได้ลงสตอรี่ IG พร้อมกับเขียนข้อความ เลิกงานกลับบ้านมาเจอสิ่งนี้ในคืนลอยกระทง ขอบคุณนะคะ พร้อมอีโมจิยิ้มกับหัวใจ ดูข้อความและดูจากไอเดียน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งนี้ คิดว่าน่าจะมาจากหวานใจคนพิเศษอย่างนนกุลแน่นอน